ผู้เสียหายอีกรายนะคะ กรณีผอ.ยืมดะค่ะ เดี๋ยวให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ ว่าทำไมถึงไปให้ผอ.ท่านนี้ยืมเงินได้เนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมถึงไปให้ผอ.ท่านนี้ยืมเงินได้ค่ะ
พอดีเป็นลูกจ้างเขาค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้คือแบบเขาเคยเป็นนายจ้างแล้วทีนี้พอเราออกมาปุ๊บมาทำกิจการเขาก็ติดต่อเรามาตลอดว่าเอ้ยยืมตังค์หน่อย
ค่ะ
ไม่มีตังค์แบบ ไป กินเลี้ยงหรือไม่ก็ ไป แข่งฟุตบอลนะคะเพราะว่าเขาเป็นทีมฟุตบอล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเตะบอลแล้วก็ไม่มีเงินกินเลี้ยงในทีมก็เลยมาขอยืมเงินใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าเงินเขาเรียกว่าเงินอะไรเงินกองกลางอะ
เงินกองกลางเนาะ
ยังไม่ถึงหรือว่ามันแบบก่อนกำหนดนะคะยังไม่ถึงคือแบบแข่งก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ยืมเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่
ตอนแรกทั้งหมดก็คือ60,000ค่ะแล้ว
60,000
ใช่60,000
โอ้โหท่านผู้ชม <laughs> ไม่สุดจริงเนี่ยไม่ได้ค่ะ60,000ขอถามนิดนึงนะคะเงินจำนวนมากมายขนาดนั้นน่ะทำไมเราถึงกล้าโอนให้เขา
ก็ ก็คิดว่าเขาเป็นราชการนะคะเขาน่าจะมีเงิน
มีน่าจะมีเงินมาคืนเรานะคะโอ้โห
ใช่
ก็เลยกล้าโอน60,000นะคะเฉพาะทีมฟุตบอล
มันไม่ใช่แบบโอ้60,000ครั้งแบบครั้งครั้งละหมื่น20,000 30,000อย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่แบบหกหมื่นใช่ค่ะ
ก็ รวมกันเป็น 60,000 ได้คืนมากี่หมื่นแล้ว
ต่อก็ มีเรื่องเดือนเมษาปุ๊บ ให้บิ๊กเกียนลงข่าวปุ๊บเขาก็คืนให้50,000วันนั้นเหลืออยู่ 10,000
ค่ะ อ๋อ ถ้าไม่ได้บิ๊กเกียนนี่ไม่ได้เงินคืนเลย
ใช่ค่ะ
ก็ติดต่อไม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดมากค่ะโอ้โหเน็ตไอดอลของเราโอเค
ใช่